ลงเนินแล้วนะครับเดี๋ยวขึ้นเนินอีกรอบหนึ่งความชื้นเยอะให้คนอื่นแตกไปก่อนเดี๋ยวเก็บดันเนินขึ้นไปครับขอตัวก่อนนะครับ2 ชั่วโมง 15 ตอนนี้เจอเนินอีกแล้วนะดันเนินขึ้นไปเราเข้าสู่กมที่ 5 แล้วนะผมต้องเติมนะพีโวเจลหวานเจี๊ยบเจอเนินซึมตลอดทางเลยนะเข้าไปเท่าไหร่ก็เจอแต่เนินจุด checkpoint กมที่ 10 57 นาทีครับยังได้อยู่ยังได้อยู่เดี๋ยวซ้ายนะครับเดี๋ยวเราจะไปกลับตัวเราก็ลุ้น sub 2เราไปโอ้โหตรงนี้เนินซึมยาวๆอันนี้ผมพยายามวิ่งให้ได้ตลอดนี้มุมนี้สวยมากเหนื่อยนะตอนนี้เข้าโค้งครับเข้าโค้งนิดนึงเดี๋ยวเราจะไปเจอกองเชียร์ข้างหน้านะได้นอนกันยังได้นอนกันยังได้นอนกันยังเนี่ย โอ้ไม่เจอ pacer ครับยากแล้วมาถึงสะพานแล้วนะครับไปจะเลียบหาดนพรัตน์ธาราแล้วข้างหน้าของเรานะน่าจะเหลืออีก500 เมตรเกิน5ต้นแล้วไม่น่าจะได้แล้ว
และพี่ตรังคนดีคนเดิมเจอกันที่เส้นชัยและเขาก็มาถึงเส้นชัยแล้วพี่ตรังค่ะเย้
ไปแล้วถึงเส้นชัยแล้ว
ใครที่ตามเพจอยู่นะคะโอ้อันนี้ท่าเต้นกำลังมาแรงเลยนะคะพี่
นี่ครับเหรียญนะเสียดายที่วันนี้ทำ sub 2ไม่ได้นะไม่ไหว